วันนี้โรงเรียนสวนผึ้งวิทยาได้จัดกิจกรรมกีฬาภายใน โดยได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี สสบุญยิ่งนิติกาญจนา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกีฬาภายใน ทางโรงเรียนได้เชิญแขกผู้มีเกียรติหลายท่าน อาทิ นายอำเภอสวนผึ้ง นายกอบต.สวนผึ้ง นายกเทศบาลสวนผึ้ง มาร่วมเปิดพิธีในครั้งนี้ ในการจัดกีฬาภายใน นอกจากต้องการให้นักเรียนได้สนุกสนานกับการแข่งขันกีฬา เพื่อห่างไกลยาเสพติดแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของชนเผ่าของนักเรียนในพื้นที่ สวนผึ้ง อำเภอชายแดน ปัจจุบันเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ที่เดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศอันสดชื่น หนาวเย็น ตามรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง แต่จะมีใครรู้บ้างว่า อำเภอสวนผึ้งจะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ตามซอกหลืบ วันนี้พวกเขาจะได้ออกมาแสดงถึงอัตลักษณ์ของชนเผ่า ปัจจุบันนักเรียนสวนผึ้งวิทยาได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีนักเรียนที่ได้เข้ามาศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าคน นักเรียนเหล่านี้มีหลากหลายเชื้อสาย หลายชนเผ่า อันได้แก่ กะเหรี่ยงโพลง ไทยยวน ไทยทรงดำ กะเหรี่ยงสกอ มอญ และพม่า บทบาทของพวกเขาชาวสวนผึ้งวิทยาคือ การธำรงรักษา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรม โดยการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า ดังต่อไปนี้ กะเหรี่ยงโพลง
ไทยยวน ไทยทรงดำ มอญ
เหมือนคนจีนเลยนะ
พม่า ไม่ได้กินข้าวเช้าเนี่ย ว่ามันหน้าแปลกๆมาซูมหน้าไปจะไทยหน้าแย่ๆ
กะเหรี่ยงสกอร์
ซูมเข้าหน้า ซูม วิ่งไปวิ่งไม่ออกเลยตกใจ เฮ้ยเล่นอยู่ล็อกเก็ต
ความหลากหลายของวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่า สืบสานและอนุรักษ์ไปพร้อมกับวัฒนธรรมไทย เพื่อเป็นการธำรงรัก
แจกันที่ประกอบด้วยดอกไม้หลากสี ย่อมสวยงามกว่าแจกันที่ประกอบด้วยดอกไม้เพียงสีเดียว